Cricut เนี่ยคือเรียกว่า Ecosystem นะคะหรือโลกแห่งการสร้างสรรค์มากกว่า เพราะว่านอกจากมันจะเป็นเครื่องตัดที่มีความแม่นยำมีความรวดเร็วแล้วเนี่ยเขายังมาพร้อมแอปพลิเคชันนะคะที่ใช้งานง่ายแล้วก็เป็นสร้างแรงบันดาลใจง่ายๆให้ทุกคนนะคะเราสามารถเข้าไปในแอปแล้วกดนะคะแล้วก็สั่งตัดแล้วก็ประกอบร่างเราก็ได้ชิ้นงานที่สวยงามได้เลย
ตึก Wolfpack นะคะก็เป็นตึกที่เป็น community เรียกอย่างนี้ดีกว่า เกี่ยวกับ art นะคะ based on art จะเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าจริงๆ แล้วเราก็ welcome ทุกคน พอได้ยินว่าทาง Cricut นำเข้าก็บอกว่าอุ๊ยตายแล้วสนใจจังเลย เพราะว่าเราสามารถดีไซน์เสร็จแล้วปุ๊บเราพิมพ์ได้เลย ใช้ง่ายใช้สะดวกนะคะ มีแอปพลิเคชัน
ความมีเสน่ห์ของมันก็คือการที่เราเพ่งมีสมาธิกับชิ้นงาน แล้วก็ออกมาแล้วชิ้นงานก็ดูน่าภูมิใจ
โอ้ง่ายมากเลยค่ะ ก็คือโหลดแอปก็โหลดแอปเสร็จเนี่ยเราก็ดีไซน์ลายขึ้นมาเราก็ไปเข้าเครื่องโหตอนที่แบบเครื่องกำลังทำออกมาเราก็มานั่งแกะทีละหน่อยเนี่ยสนุกมากๆเลยค่ะ
ความน่ารักคือมันเป็นการตัดกระดาษที่มันจะเป็นรูปร่างโดยที่เราไม่ต้องมาเสียเวลาใช้กรรไกรตัดทำแป๊บเดียวจริงๆ คือถ้าเรามีไอเดียในหัวอยู่แล้ว
รู้สึกประทับใจอะค่ะ Cricut เป็นสินค้าที่แบบสามารถทำให้ไอเดียของเราอะค่ะ เป็นรูปธรรมเป็นความจริงได้
แบรนด์ Cricut อะค่ะมี community แห่งการเรียนรู้อะเยอะมาก มีคนทำคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าและการใช้งานให้กับทุกคนที่เข้ามาอยู่ในวงโคจรของ Cricut ได้ด้วย
เราว้าวมากนะ เครื่องนี้ตอบโจทย์มากสำหรับครอบครัวเรานะคะ อย่างน้องเองอ่ะ อย่างไม่ว่าจะเป็นที่การใช้ชีวิตประจำวันอะค่ะ โรงเรียนหรืออะไรเองอะเขาใช้น่าจะแบบทำให้มันมีงานสร้างสรรค์ไม่มีขีดจำกัดมากขึ้น ตอนนี้เราคิดอะไรอะค่ะ อาจจะทำเองได้ละ
วันนี้ที่ได้ไปลองนะคะ ก็จะมีตัวนี้เลยค่ะ ก็จะ ตัดเป็นตัวเครื่องสติกเกอร์นะคะ ก็จะเป็นโลโก้ของว้าวโอริกามิเป็นชื่อช่องเลยค่ะ คือชิ้นเล็กๆนะคะ สามารถตัดได้แบบละเอียดมากๆเลย คือคมกริบมากๆเลยค่ะ
ชิ้นเล็กๆขนาดแบบเส้นผมครับคือเครื่องนี้สามารถตัดได้ เรื่องความละเอียดเนี่ยหายห่วง แล้วก็เรื่องความที่มีมาตรฐานสามารถระดับเท่าระดับที่โรงงานทำได้เลย
ปกติทำงานกับคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับศิลปะอยู่แล้ว ก็เลยพอเห็นเครื่องตัดอันนี้แล้วก็รู้สึกว่ามันมหัศจรรย์มากๆ แล้วก็น่าจะต่อยอดได้หลาย ๆ อย่าง
ทำให้งานเรามีเอกลักษณ์มากขึ้นได้ด้วย เพราะว่าเราสามารถลงมือทำเองได้
โอ้ในการตกแต่งร้านก็คือสามารถทำได้เยอะมากแบบไม่ว่าจะเป็นตัว Giant Flower ดอกไม้ดอกใหญ่ๆ แล้วก็ไปตกแต่งกำแพง อันนี้ค่ะ อย่างงี้ก็คือทำไว้ตกแต่งที่ร้านทำเองเหมือนกัน มีเครื่องช่วยก็คือตัดทีนึงได้แบบ 20-30 ลูก แล้วก็เอามาประกอบเอง
อยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะที่เป็น artist crafter หรือคนทั่วๆไปนะคะ สามารถที่จะใช้เครื่องของ Cricut Machine นะคะ ตัดได้มากกว่า 300 Material เลยนะคะ Create สร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานค่ะ แล้วก็จะทำให้ทุกคนนะคะ มีความสุขนะคะมากๆเลยกับงานคราฟต์ค่ะ
ตัว Cricut เนี่ยจะเป็นส่วนที่ทำให้งานคราฟต์เราเนี่ยสามารถออกมาสวยงามได้ไม่ยากมันคือผู้ช่วยมือหนึ่งของเรานะคะเราสามารถทำให้ธุรกิจเราเนี่ยขยายได้ 2 เท่า 3 เท่าเนี่ยจากการใช้เครื่องตัวนี้เนี่ยตัดให้แม่นยำแล้วก็รวดเร็ว แล้วก็รวมถึงในแอปพลิเคชันเนี่ยมันสามารถสร้างไอเดียใหม่ๆ ได้มากมายเลยช่วยให้ทั้งการใช้งานสำหรับส่วนตัวและการใช้งานทาง business เนี่ยมันต่อยอดได้เยอะจริงๆค่ะ